แม้สถานการณ์โควิดในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนจะไม่พบการระบาดรุนแรงนะครับ แต่ว่าผลกระทบด้านเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัว ก็ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดแผนเชิงรุกครับ ให้คำแนะนำและก็ประเมินภาวะสุขภาพจิตของประชาชนครับ
อยากให้กลับมาเนาะแล้วก็กลับมารักตัวเองให้ได้มาก 100% น่ะเราต้องรักตัวเองได้มาก 100% แต่กับคนอื่นน่ะเราก็รักว่าเราไม่ได้เกลียดเขาแต่เราต้องรักตัวเองได้มากก่อน เราถึงจะมีพลังในการรักคนอื่นด้วย เนาะ โอเคไหม
ถ้อยคำสร้างพลังใจ ลดความคาดหวังและรักตัวเองให้มากๆ เป็นส่วนหนึ่งในการพูดคุยกับผู้ที่มีความเสี่ยงปัญหาสุขภาพจิต โดยทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจ ผู้ประสบภาวะวิกฤต หรือ MCAT โรงพยาบาลสวนปรุงจังหวัดเชียงใหม่ กว่า 1 ปีแล้วที่ทีม MCAT ต้องคัดกรองสุขภาพจิตของบุคลากรสาธารณสุขและประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน เพื่อค้นหาผู้มีปัญหาสุขภาพจิต และให้การเยียวยาทางจิตใจ เฉพาะช่วงการระบาดของโควิด-19 ระลอกใหม่ ได้ปรับแผนเชิงรุกมากขึ้น โดยพบว่าผู้ประเมินตนเองผ่านแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์สมาร์ทโฟนกว่า 6,000 คน มีความเสี่ยงปัญหาสุขภาพจิต 852 คน ส่วนใหญ่เป็นผู้เสี่ยงซึมเศร้า รองลงมามีความเครียดสูง และภาวะหมดไฟ
เขาอาจจะมีความภาวะเริ่มซึมเศร้านะครับหรือมีอารมณ์เศร้ามากมากกว่าปกติ บางคนก็ขึ้นข้อมูลมาว่า อาจจะมีความคิดที่อยากทำร้ายตัวเอง หรือมีความเสี่ยงต่อการทำร้ายตัวเอง หลาย ๆ คนที่เราโทรศัพท์ไปหานะครับ ในเชิงรุกเนี่ยก็พบว่า เขาอาจจะปรับตัวดีขึ้น แล้วก็เราก็ได้ให้คำปรึกษาตามมาตรฐานของเราในการให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ครับ
ไม่เพียงสายด่วนสุขภาพจิต จะเพิ่มบทบาทเชิงรุก โรงพยาบาลสวนปรุง ร่วมกับสถาบันพัฒนาเด็กราชนครินทร์และศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 ยังยกระดับมาตรการแก้ปัญหาสุขภาพจิต ลดปัญหาการฆ่าตัวตาย นำรถโมบายคลายเครียด ออกค้นหาผู้มีความเสี่ยงด้านสุขภาพจิต จากผลกระทบจากโควิด-19 ล่าสุดเตรียมนำรถโมบายคลายเครียด ลงพื้นที่จังหวัดเชียงราย พะเยา และแม่ฮ่องสอนในสัปดาห์หน้า
เราพบว่ามีความเครียดร้อยละประมาณ 10% นะครับแล้วก็มีความเสี่ยงต่อซึมเศร้าประมาณ 8% นะครับแล้วก็เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายประมาณ 5% นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นแค่เพียงคัดกรองเบื้องต้นนะครับไม่ได้หมายความว่า คนเหล่านั้นมีการป่วยเป็นโรคนะเพียงแต่การที่เราเข้าถึงได้เร็วเนี่ยทำให้สามารถประเมินตัวเองได้เร็วว่ามีความเสี่ยงไหมนะซึ่งมีความเสี่ยงปุ๊บจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยโทรศัพท์ไปถามนะครับว่าท่านคิดเป็นอย่างไรแล้วก็สุขภาพใจเป็นอย่างไรตอนนี้นะครับ
สำหรับวิธีการจัดการความเครียดเบื้องต้นด้วยตนเอง นอกจากหมั่นสังเกตความผิดปกติของร่างกาย จิตใจ และพฤติกรรม ผ่อนคลายความเครียด ปรับเปลี่ยนความคิดจากแง่ลบ เป็นแง่บวก หรือระบายความทุกข์ใจกับผู้ที่ไว้วางใจ แต่หากไม่ได้ผล ควรเข้ารับบริการที่คลินิกคลายเครียด หรือโทรศัพท์สายด่วนสุขภาพจิต 1323